สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎ เรามาดูกันสิว่าในช่วงที่คุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ กำลังจะมีข่าวดีครั้งใหญ่อะไรเข้ามาหาชาวราศีกรกฎค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ จะมีข่าวดีอะไร <laughs> ใบแรกก็เป็น Four of Cups เลยนะคะ ชาวราศีกรกฎออกมาอีกหนึ่งใบแล้ว King of Pentacles ค่ะ ช่วงนี้สิ่งที่ สิ่งที่รอแล้วก็สิ่งที่มุ่งหวังและตั้งใจ เรื่องบางเรื่องมันอาจจะยัง ยังไม่ได้สมดั่งใจนะคะ ต้อง ต้องบอกตามตรงเลย แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่านี่คือสัญญาณของ Earth Sign แล้วก็ พลังงานของน้ำในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก สิ่งที่คุณรอคือความเชื่อมั่น นะคะ รากฐานแห่งความมั่นคงในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น มีเรื่องราวที่รู้สึกว่า เอ่อ อาจจะรอไปหรืออาจจะรออาจจะทำอาจจะรู้สึกนะคะ เป็นไปอย่างช้าๆจริงๆ แต่ก็บางทีมันทำให้เรารู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกเซ็ง ไม่ได้ดั่งใจ ทำไมไม่เกิดขึ้นเร็วๆ อยากจะได้เร็วๆจังเลย อยากที่จะประสบความสำเร็จเร็วๆจังเลย แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ มันอาจจะต้องแบบว่าใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพราะว่า King of Pentacles ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คุณกำลังที่จะกอบโกย คุณ คุณกำลังสร้าง รากฐานชีวิต ไม่ว่าจะเป็นรากฐานนั้นคือเงินนะคะ คือความรวมสมบูรณ์ คือความสุข ความร่ำรวย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงการฟื้นฟูในเรื่องของการเงิน แต่ก็จะต้อง ต้องอดใจรอนะคะ ต้องอดใจรอ เพราะว่าในหนทางระหว่างที่คุณกำลังเดินไปเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องควบคุมตัวเองยังไง เราจะต้องอดใจรอกับตัวเองยังไง สิ่งที่ได้มาคือมันต้องได้มาจาก น้ำพักน้ำแรง คือความพยายามนะ King of Pentacles ก็คือได้มาจากน้ำพักน้ำน้ำแรงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน จะเป็นของชิ้นใหญ่ จะเป็นรถ เป็นอะไรก็ตามนะคะ ได้มาจาก การที่หาแล้วก็สร้างจากตัวเองจริงๆนะคะ และแน่นอนค่ะ บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าทำให้คุณ เบื่อนะคะ หรือว่าเดิมๆซ้ำๆ เหมือน เหมือนบางทีบางครั้งมันก็อยู่นิ่งเฉยเกินไป มันอาจจะทำให้ อาจจะเซ็งไปเองก็ได้เช่นกันนะคะ เติมไฟให้กับตัวเองค่ะ มันมีบางเรื่องที่อาจจะต้องรับมาแล้วก็จ่ายไป มีบางเรื่องที่ต้องรู้สึกว่า มันอาจจะรู้สึกช้าเหลือเกินเวลาที่เราคิดกับมันหรือว่ารู้สึกกับมันแต่ มันได้ดังใจ เพราะว่าความสำเร็จที่ที่จะได้มาเหมือน King of Pentacles นี้ ความร่ำรวยฐานะการเปลี่ยนแปลง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากการสร้าง การอดใจรอนะคะ แม้ว่ามันจะทำเดิมๆซ้ำๆ แม้ว่ามันจะรู้สึกเบื่อ แต่คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณน่ะคือความสำเร็จ เป้าหมายของคุณคือการเงิน นี่แหละคือสิ่งที่ ที่กำลังจะบอกชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าขึ้นในเรื่องของ intuition ของคุณ และขึ้นในเรื่องของ Earth Sign และ Two of Swords ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณก้าวข้ามไปไม่ได้ เพราะว่าจุดหมายของคุณคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณจะไปยังไงนะคะ ดึงทิศทางของคุณกลับมาเป็นตัวของตัวคุณเองให้ได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่มากเหลือเกิน มีเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่า สลัดออกไปจากอารมณ์ ความรู้สึกลังเล ความรู้สึกจำเจ สลัดออกไป เติมสิ่งที่ จะต้อง กระตุ้นตัวเองนะคะ ให้อยู่กับธรรมชาติ ให้อยู่กับความสุข ของคุณอย่างแท้จริง เพราะความสุขของคุณอย่างแท้จริง จะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณ ลมแห่งทิศทางของชีวิตในการตัดสินใจ สัญญาณบางสิ่งอย่างที่จะทำให้คุณเตือนให้รู้ว่าการลังเลนั้นหรือความกังวลนั้นสิ่งที่เป็นลบๆนั้นยิ่งฉุดรั้งให้คุณ ไม่ก้าวไปไหนในชีวิตนะคะ ข่าวดีครั้งใหญ่ Page of Swords มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจหรือได้รับข้อความการติดต่อบางอย่างที่เข้ามาหาคุณในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ากำลังรอคอยคำตอบนะคะ เหมือนกับว่า The Lovers เกิดขึ้น กำลังที่จะได้รับคำตอบการติดต่อสื่อสารนะคะ เป็น การติดต่อสื่อสารหรือว่าการคุยการเจรจาหรือว่าการได้รับ การติดต่อในคราวนี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณอาจจะต้องตัดสินใจไปในทิศทางของชีวิตหรือว่าทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณโฟลว์มากขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้นนะคะนั่นคือความชัดเจนบางอย่างที่กำลังจะปรากฏและการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องสลัดตัดทิ้งไปให้ได้เพราะต้องย้ำเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ การตัดสินใจและก็อะไรที่มันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนมันอึดอัด อยู่ที่คุณ อยู่ที่คุณเลยในการตัดสินใจแค่คุณเด็ดขาดกับตัวเองแค่คุณรู้สึกว่าคุณจะใช้ทิศทางหนทางในทางนี้ในการที่จะเดินต่อไปในทางในทางที่จะตัดสินใจและไม่เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งหรือว่าความอีโก้มาเป็นที่ตั้งในบางเรื่องแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจค่อยๆวางแผนนะคะไม่ว่าอะไรจะเป็นในเรื่องราวของความรักที่เป็น The Lovers เข้ามาบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะวนวนเวียนทำให้คุณรู้สึกว่าเอ่อ มันมันสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองมันเข้ามาทำให้หวั่นไหวมันเข้ามาทำให้เป็น บางสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นั่นเป็นสิ่งที่ มันมันต้อง ค่อยๆปล่อยอารมณ์ความรู้สึก ค่อยๆ ค่อยๆเคลียร์ตัวเอง อันดับแรกเลย ถ้าคุณกำลังอยู่ในเรื่องของอารมณ์ความหวั่นไหวอ่อนไหวความรัก หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ ต้องมั่นใจที่จะตัดสินใจ มั่นใจที่ค่อยๆค่อยๆดูไปว่าคนคนนั้นที่เข้ามาหรือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ก็ตาม คุณต้องใจเย็นๆในการที่คุณจะต้องนิ่งให้ได้ ใจเย็นให้ได้ แล้วคุณจะดู คนคนนั้นออก ดูสถานการณ์ออก ดูหลักการและความเป็นจริงออกนะคะ ห้ามใช้อารมณ์ความรู้สึกของความหวั่นไหว การลังเลหรือว่าอารมณ์บางอย่างที่มันไม่เป็นตัวของตัวคุณเองจริงๆ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของ Earth Sign ขึ้นคือดิน ความเป็นจริง หลักการความเป็นจริงมาก่อนนะคะ อารมณ์ความรู้สึกสัญชาตญาณที่มันรู้สึกว่าลังเลละ เอ๊ะ เราก็ต้องเอะใจบางอย่างนะคะที่จะเกิดขึ้น มองหลักการแล้วก็ความเป็นจริง แล้วก็ใช้ intuition ความรู้สึกบางบางสิ่ง ดูซิว่าเรารู้สึกยังไง เราควรที่จะตัดสินใจอะไรยังไง เราควรที่จะชะลอก่อนไหมนะคะ นี่คือเป็น สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ข่าวดีของคุณมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ ของความรัก แล้วก็ในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่า King of Pentacles สิ่งที่คุณจะได้มากับกับความคุ้มค่าแห่งการรอคอยในเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องของการเงินค่ะ Two of Wands แล้วก็ Ten of Pentacles คุณรู้ไหมว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ได้สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้ คุณจะได้รับนะคะ ทรัพย์สิน ได้รับอสังหา ได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย อนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Two of Wands สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากๆ ที่คุณกำลังที่จะต่อยอดไปในทิศทางของการเงินที่ร่ำรวยมากกว่าในตอนนี้เวลานี้คุณอยากมีบ้าน มีรถ มีอนาคตที่ดีกว่า มีการฟื้นฟูเรื่องของการเงินที่ดีกว่า หรือว่ามีทางออกที่ดีกว่าในชีวิตคุณเริ่มที่จะตัดสินใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองแล้วก็ลงมือทำได้เลย เพราะสิ่งที่ได้มาได้มาจากความภาคเพียรเพียรพยายามและการลงทุนการต่อยอดในเรื่องของการเงินนะคะ การเอาเงินไปต่อยอดในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมี passive income เข้ามา การวางแผนอนาคตในระยะยาว หนึ่ง ปี สอง ปี หรือว่าอีก ห้า ปี หรือว่าอีก สิบ ปี ให้มีการวางแผนในในอนาคตอย่างต่อเนื่อง เพราะในระหว่างทางแน่นอนค่ะมีสิ่งล่อตาล่อใจ มีอารมณ์ความรู้สึกวัดใจคุณเข้ามา อาจจะรู้สึกว่าตู้มเลยนะคะ ซื้อซื้ออะไรให้กับตัวเองเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ ก็ต้องสำรองแล้วก็วางแผนให้รอบคอบด้วยนะคะ อนาคตในปีหน้าข้างหน้ามันมีเรื่องของการขึ้นลงบางสิ่งบางอย่าง และ เร็วๆนี้ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินเข้ามาในกระเป๋า ได้รับโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจเติบโตหน้าที่การงานการเงินด้วย อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยว่าคุณกำลังค้นหาอะไรอยู่ในชีวิต ว่าคุณกำลังเสาะแสวงหาอะไร คุณเสาะแสวงหาเรื่องของการเงินคุณจะได้เงิน คุณเสาะแสวงหาการโยกย้ายที่อยู่เรื่องของการงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คุณจะได้สิ่งนั้น คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจอะไรกับตัวเองอย่างชัดเจนและมั่นใจตัวเองจริงว่าจะลงทุนหรือว่าจะทำสิ่งนี้จะเริ่มต้นสิ่งนี้ คุณก็สามารถที่จะลองค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ และสิ่งที่จะได้มาคือความร่ำรวยการเปลี่ยนแปลงฐานะ แล้วก็การเงินของคุณการที่จะได้อนาคตที่ดีกว่านะคะ มีบ้านหลังแรก มีรถปลดหนี้ปลดสิน มีชีวิตที่สุขสบาย ความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเพิ่งสร้างในตอนนี้ แต่ถ้าคุณสร้างมาแล้วเนี่ยกำลังฟื้นฟูและกำลังมีอนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามมากๆเลยจริงๆ และถ้าคุณรู้สึกว่าความรักนะ คุณไม่สามารถที่จะโฟกัสความรักกับเรื่องของการงานการเงินได้ คุณก็โฟกัสเรื่องของการเงินการงานไปก่อนเลย ความรักเดี๋ยวถ้ามันใช่ มันจะมีเรื่องราวของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นก็คือ Two of Wands คู่ชีวิตคู่แท้ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน แต่ถ้าไม่ใช่ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆถอย แต่ถ้าใช่อะค่ะ วันเวลาจะทำให้คุณและเขาได้ชัดเจนขึ้นกับเป้าหมายของคนทั้งสองคนนะคะ คู่แท้คู่ชีวิตก็จะต้องเป็นไปทางเดียวกันสอดคล้องที่เป็นไปทางเดียวกัน และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล เรื่องราวของความรักเรื่องของการเงิน แล้วก็การเติบโตการขยับขยายในชีวิตของคุณเป็นอนาคตที่ดีกว่านะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะคะ นี่คือเรื่องของการเงินแล้วก็การงานการเติบโตการลงทุนขยับขยายนะคะ ในอนาคตในวันข้างหน้าด้วย ไม่ใช่ว่าจะได้เร็วๆนี้อย่างเดียวนะ ได้ในอนาคตอันใกล้ด้วยหรือว่าระยะยาวด้วยเช่นกันความยั่งยืนความดื่มด่ำของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแต่ แต่อะไรรู้ไหมคะ Ten of Wands คุณต้องสู้ คุณต้องลุย คุณต้องฮึบพลังของตัวคุณเองขึ้นมา ใครที่กำลังสู้กำลังลุย ใครที่เอ่อเพิ่งจะสู้มาหรือว่า หรือว่ากำลังสู้เนี่ยไม่รู้แหละ แต่คุณจะถึงคฤหาสน์จะถึงเป้าหมายของคุณแล้วนะคะสำหรับบางท่านที่จะถึงเป้าหมายแล้ว The Chariot คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลค่ะ บางท่านมีโชคลาภโชคดีเรื่องของของแดนไกลทางไกลคนแดนไกลนำโชคลาภมาให้ หรือว่าการมี plan ได้โยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าได้เดินทางไกลต่างประเทศในช่วง ช่วงต้นปีหรือว่าช่วงเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าช่วงนี้เดินทางบ่อยๆก็ดีมากๆเลย ถ้า energy คุณรู้สึกว่าอยากที่จะเดินทางอยากทำนู่นทำนี่อยากออกไปสู่อะไรใหม่ๆ ตัดสินใจทำเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับที่แล้วคุณอึดอัดคุณไม่สบายใจ เวลาที่ออกไปทำงานข้างนอก หรือว่าได้เดินทางใกล้ๆมันทำให้คุณมี energy ที่ดี นั่นคือสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ และบางท่านก็ กำลังได้พบเจอพบรักกับคนแดนไกลทางไกลด้วยเช่นกันนะคะ แต่ไม่ว่าใครจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ คุณก็จะต้องใจเย็นในการที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์นะคะ ท่านใดเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีเรื่องราวของการได้เดินทางต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆในระหว่างการเดินทางหรือว่า ได้พบเจอใครบางคนในระหว่างการเดินทางนะคะ Listen to your intuition อย่างที่บอกนะคะ เมื่อ Four of Cups intuition ของคุณบอกว่าตอนนี้คุณจะต้องเดินทางนะ ตอนนี้คุณจะต้องออกไปสู่ธรรมชาตินะ ออกไปสู่อะไรใหม่ๆนะ คุณต้องทำ คุณลองทำ แล้วคุณจะได้รู้คำตอบภายในใจของคุณเองด้วยว่า จิตวิญญาณของคุณต้องการสื่ออะไรกับคุณ และหนทางชีวิตของคุณจะไปในทิศทางไหน คุณเป็นผู้เลือก คุณเป็นผู้ตัดสินใจในชีวิต ชีวิตคุณ คุณวางแผน คุณเดินตามเป้าหมาย และคุณจะประสบความสำเร็จในทิศทางนั้นๆ แต่ขอให้สะสมประสบการณ์ นะคะ ในทุกๆวัน เพราะว่ามันมีคุณค่ามากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ แล้วก็เดินทางบ่อยๆ ก็อย่าลืมที่จะวางแผนสำรองนะคะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะที่ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเชื่อว่า คุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าคุณใกล้ถึงเป้าหมายแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ